งเป็นกระโปรงเป็นเดรส
คุณสุภาสวัสดีค่ะคุณสุภา
ลินินลินินรับเลย
คุณเต้ยสวัสดีค่ะคุณสุวรินทร์สวัสดีค่ะคุณยูเซอร์บอยสวัสดีค่ะคุณบัวปานสวัสดีค่ะคุณมุกสวัสดีค่ะ
คือ
มุกมุกมุก
รับไหมคะลินินรับไหมลินินไหนเอ่ยกางเกงลินินหรือเปล่า รับไหมคะคุณจานา
ไหนจะนามาตลอด
จะดามาตลอด มาเมื่อโรคต้องการเท่านั้นเลย นะ บอกเลย
ใช่เหรอจานาเนี่ย
ตัวนี่ไง
อ๋อ
ตัวแม่ไงจะใครเรา ไม่ใช่อะไรเลย
คุณเล็ก
ตือโปยไก่
จีเจฟุ้งฟิง
ฟุกฟิก ฟุกฟิกกระดิ่งแมว
ดีเจปุ๊กปิ๊ก
TikTok ลุกในวันนี้นำเสนอ ช่วยต่อหน่อยสิ TikTok ลุก TikTok ลัดลุกวันนี้นำเสนอ
นำเสนอ
ร้านลุกเลยเหรอ
ลัดลุก
ร้อยแล้วมั้งน่ะ
คือแบบ ลุกสุดท้ายของชีวิต
เอาไหม
นั่งข้างหน้าเลยนั่งอ่านเลย
โอ้ เราจะลงไลฟ์แล้วนะ
นั่งอ่านเลยนั่งอ่านเลย
เพราะว่าคุณลูกค้าเงียบเหงามาก
ลูกค้าไม่ออกแต่ลูกค้าก็ไม่เหมือนไม่ออกไม่เข้าอ่ะไม่
เออ
เออ
อะไร
เหมือนโดนบล็อกอ่ะ หมายถึงเราบล็อกเขาออกไม่ให้ออกแล้วก็บล็อกไม่ให้เขาเข้า
จริง
นะคุณลูกคุณลูก คุณลากคู่
เข้ามาดูสุดฤทธิ์
ใคร
เราว่าเราต้องเขียนหญิงว่าหญิงเขียนชื่อที่สายกันนี้ไว้ดีกว่า
แฟงซี่ไง เด้งสุดฤทธิ์ แล้วมาดูเช็คงานเช็คงาน
เลน เลนท่า
อืม
อ่ะ อ่ะ ไป ไปค่ะตาวิหล่นคุณเริ่มลุ่มเริ่มลุ่มลามูแล้วนะ
จริงเหรอ
แต่ไม่มีใครคุยเลย
มาค่ะมาค่ะมาค่ะอ่ะเริ่มจริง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  อุ้ยป้าแตงนะสวยมาก
ใช่ไหมสะดุ้งมาก
สวยแบบสวยสวยตะโกนสวย
สวย
สวยอย่างเงี้ย
แพงนะหน้าเนี้ย
สวยมาก
แพงนะ
สวยแพง
หน้าไม่ทำมาแพง
ใช่หมายถึงทำมาแพง จมูกเท่าไหร่รีวิว
70,000
ตาเท่าไหร่
ที่มาของคำว่าสวยแพง
55,000
อ่ะปากเท่าไหร่
มาพี่ปากมาแม่มาให้มา
อ่ะกรามเท่าไหร่ กรามเท่าไหร่
30,000
ไรผมเท่าไหร่
แม่ให้มา
หูเท่าไหร่
แม่ให้มา
<laughs> เหงือกเท่าไหร่
แม่ให้มาตอนนี้เหงือกล้นแล้วแก่แล้วแม่ให้เหงือกมาล้นๆเลยเพราะเหงือกแม่ไม่ดี
เออหน้าเราแพงนะบอกสิ
แพง
หน้าเราแพงเพราะทำมาแพงนะ อ่ะ TikTok ลุกนะคะ TikTok ลุกวันนี้
ลุกไปไหนอะ
ลุกไปนั่งค่ะ <laughs> มีแต่ TikTok ลุกนะคะ TikTok รับไม่มีนะคะ วันนี้ TikTok โบดก็ไม่มีนะคะ
ไม่มีใครคุยกับเขาเลย ลูกค้าน่าจะไปเที่ยวกันหมด
ฮัลโหลค่ะแม่
ลูกค้าทักทายลูกค้าทั้ง7คนด้วยนะคะ
พวกแขนสั้นใช่ไหมคะ ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแม่เดี๋ยวหนูขอลงไลฟ์เดี๋ยวหนูส่งมาให้หนูส่งไปให้ ได้ค่ะก็ทั้งหมด 3-4 ตัวเนาะ
เอาแต่ตีเต้นไปหนึ่ง step
สีน้ำตาล
เต้นไปหนึ่งหอบ จบ
ได้ค่ะเดี๋ยวลูกชายส่งให้แม่ค่ะค่ะ ได้ค่ะค่ะแม่ค่ะสวัสดี
เงียบจังเลยคุณลูกค้าอยากได้ตัวไหนไปลูกค้าเพิ่มเติม
บอกได้เลยค่ะบอกได้เลย
บอกได้เลย เยี่ยมมากกว่านี้ สีดำตัวนี้สวยดี สีฟองสีดำตัวนี้สวยจังเลย
อ่ะ
ปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
กระปุกกระปิกกระปุกกระปิก คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าไปไหนกันหมดคะคุยกันนิดนึงนะคะ วันหยุดยาวนี้3 วันนี้จริงๆ plan ไปไหนกัน
ไม่มีแผ่น
เตียง
ฮะ
เตียง
เตียง
อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ทำอะไร
เตียง คุยกับเตียงเหรอ
เตียง ติดเตียงหนึ่ง
ป้าแตงไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
จริงเหรอทีนี้ไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ
ไม่ได้ไป
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ไปอ่ะ
อ๋อพรุ่งนี้มีทำงานพรุ่งนี้ทำงาน
หรอ แล้วไม่ไปไหนหรอ
โอ้ทำงานก็หมดวันแล้วปะ
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายลง TikTok ดีกว่า เออไปไหนดีเนาะ ตอนแรกว่าจะไปหาเพื่อนที่สุพรรณ
อ่า
เออแต่ว่าเพื่อน
ไปทำอะไร
ไปดื่มน้ำ
อ๋อแล้วเพื่อนไปไหนอ่ะเพื่อนไปไหน
<laughs> เพื่อนไปต่างจังหวัด
เอาหรอเพื่อนไม่อยู่หรอ
เพื่อนอยู่
หรอ อ่ะป้าเล่าเรื่องอะไรให้ฟังหน่อยสิ
เรื่องอยากรู้เรื่องอะไรอะถามมา
อยากรู้เรื่องอะไรดี
ถามมา
พี่ตั้งโอดและถามอะไรปะ
ตอนนี้มันไม่อยากรู้มันรู้ทุกเรื่องกันหมดแล้ว
อ่ะอยากรู้สมัยสาวๆเลย อยากรู้เรื่องสมัยสาวๆเล่าเรื่องสาวๆให้ฟังหน่อย
โอ้
แบบช่วงที่ไปสัมภาษณ์ช่วงที่ไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
มันนานแล้วนะ มันนานแล้วนะจำไม่ได้หรอก
หรอ
สาวๆเลยอะ
อ่ะล่าสุดไปเที่ยวไหนมาล่าสุดไปเที่ยวไหนมา
โอ้โหนานมากอะ
ไม่นานที่เพิ่งไปเที่ยว
หัวหินปะ
ที่เพิ่งไปเที่ยวมาเนี่ยเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ไหนวะ ล่าสุดไปเที่ยวไหนมาวะหัวหินเหรอ ไปหัวหินมันรอบหลายรอบติดกันอะ
ใช่ไหม หรอฮะ
อืม
เอาไปเที่ยวไหนมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เล่าเลย ไปเที่ยวปราณหลังจากมีประสบการณ์กับปราณเพราะว่าเคยไปปราณตั้งแต่สมัยยังไม่ตัดถนนน้องลิต้าเคยไปไหมสมัยตั้งแต่ยังไม่ตัดถนนนะ
อ่า ยังไม่เคย
เออที่แบบยังไม่ลาดคอนกรีตอ่ะ
อ่าอ่า
เออที่เป็นถนนที่เป็นแบบว่าเหมือนถนนดินอ่ะ
อ่า
เออเคยไปตั้งแต่สมัยนั้นตั้งแต่ปราณยังไม่มีแบบพนังกั้นน้ำท่วมอ่ะที่แบบเป็นหินอ่ะ
อ่า เดี๋ยวก่อนนะพนังเขามีกั้นแล้วเหรอเออนี่ไม่รู้เลยไม่เคยไปหรอ
มีแล้วทุกวันนี้มีแล้วทุกวันนี้มีแล้วเมื่อก่อนไม่มีเมื่อก่อนปราณเนี่ยจากความคิดเราก็จะเป็นประมาณว่าจะเป็นชายหาดกว้างๆยาวๆเป็นชายหาดกว้างๆยาวๆแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้ชายหาดสั้นลงเพราะว่าเขาทำที่กั้นเพราะว่าน้ำมันเซาะเยอะขึ้น
อ่า ติดทะเล อ่าฮะ คือมันเซาะ
คล้ายๆหัวหินนะทำที่กั้นเหมือนหัวหินนะ
เอาเหรอ
ทำหินนะเหมือนพัทยาเหมือน
คือทรายมันหายไปเรื่อยๆหรอ
พัทยาเหมือนพวก พัทยาบางแสนอะไรเงี้ยเออที่มันมีแบบว่า
พัทยาบางแสน มีหิน
มีปูนทำปูนเป็นเออตอนนี้มีแล้วปราณบุรีมีแล้วเมื่อก่อนป้าไปตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีเวลาเห็นปราณจะรู้ว่าโอ้ชายหาดยาว
ค่ะ อ๋อ ยาวสวยๆ
ไฟไม่มีเมื่อก่อนเราอยู่โรงแรมไหนก็จะเป็นไฟของโรงแรมนั้นกลางคืนมืดมากเงียบมากสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้มีความ
หรอ อ่า อ่า
feeling คล้ายๆแบบอาจจะไม่ถึงขั้นจอแจ๊กจอแจเท่ากับชะอำแต่ก็มียัง
เหมือนชะอำแล้วใช่ไหมใกล้ๆเลยใช่ปะ
ไม่ใกล้ขนาดนั้นคนยังไม่พลุกพล่านขนาดนั้นแต่ก็ยังก็จะมีตลาดตอนเย็นที่ว่า
อ่า
พ่อค้าแม่ค้าที่มีอาหารทะเลเนี่ยก็จะเข็นรถเข็นมาหน้าหาด
อ่ะ อ่าฮะ
เข็นรถเข็นมาหน้าหาดแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็ไปซื้อจากรถเข็นเนี่ยมานั่งกินริมทะเลบางคนเขาก็เอาพวกแบบ
อ่า
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเสื่อไปเองถ้าไม่เอาไปก็มีเสื่อให้เช่า
อ่า อ่า
บางคนก็เอา ไอ้พวกเก้าอี้พับไปนั่งชิลกันแล้วก็มีไฟทงไฟทางไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนสมัยก่อนเออแล้วก็ขับรถชิลสบายๆแต่ก็จะไม่ได้ยาวมากก็จะสั้นๆของหน้าหาดสั้นๆสำหรับตลาดกลางคืนนะ
อ่า อ่า อ๋อ ชิวๆอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เออก็อาหารทะเลสดๆมีหมดเลย ของทะเลยำเยิมหมูกระทะก็มีใช
อ่ะ จริงเหรอ่ เออแต่หมูกระทะมันอยู่ทุกที่เนาะมันเกิดแล้วก็อยู่ต้องอยู่ทุกที่
อืม บริการเสื่อฟรี
อ่า
ไม่หมูกระทะเออก็สนุกดีบางคนก็ไม่มีอะไรไปก็นั่งที่หินได้ไม่เป็นไรนั่งที่ปูนได้
อ่า อ่า อ่า
ก็สะอาดสะอ้านเออเออนี่อันใหม่ๆเนาะสำหรับปราณ
อ่า อ่าก็เป็น ก็แล้วก็อะไรนะโปรโมทการท่องเที่ยวเนาะ
ใช่
อ่ะปรานบุรี
ปราณบุรีไม่เหงาแล้ว
เป็นอีกหนึ่งที่น่าเที่ยวอ่ะ
ปักตะกร้าปรานบุรีเลยค่ะ
อ่ะปักตะกร้าปรานบุรีตะกร้าที่
เออ10
80ค่ะ
คือไม่เหงาแล้วไง
ไม่เหงา
เมื่อก่อนพอนึกถึงปราณบุรีตอนที่ป้าไปสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเหงามากกลางคืนคือมืด
หรอก็แต่ว่าเขายังมีแบบพวกบาร์พวกอะไรเกิดขึ้นมาหรือว่า
อืม น้อยมาก
ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยหมายถึงใบล่าสุดเนี่ย
โอ้ยตอนเนี้ยมีร้านที่เป็นร้านอาหารนั่งชิลริมทะเลนะ
ส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารใช่ไหมคะจะไม่ค่อยมีผับไม่จะไม่ค่อยมีบาร์ไม่มีบาร์ใช่ไหม
ใช่ร้านอาหารบวกแบบ ไม่ ผับไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นก็จะเป็นร้านอาหารมีดนตรีสด
อ่า
โฟกซอง
อ๋อ มีนั่ง จิบจิบไหมมีนั่งจิบีจิบมีใช่ไหม
ม ก็นั่นแหละเป็นดนตรีสด folk song
อ่า
เออประมาณนี้แต่ไม่ถึงเออกระเริกแบบว่าตุบตับตุบตับไม่
ตุ๊บตับไม่มีตุ๊บตับ
ตุบตับ
ก็ยังดีนะเพราะว่าสมมติว่าอยากไปอย่างธรรมชาติอะนั่งจิบ
อืม
ชมวิวกินบรรยากาศมันก็เป็นอะไรที่แบบนะ
ใช่ ใช่ ก็เงียบๆหน่อยแนะนำว่า
อ่าค่ะ
ไปสองคนก็ไม่ได้ คนไปแบบกับเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
จะดีกว่าแบบแก๊งเป็นแก๊งเนาะ
อ่า อ่าฮะ
อีกที่หนึ่งที่บางคนมองข้ามกุยบุรีแต่กุยบุรีคือถ้าแบบว่า
กุยอะไรนะกบินบุรี
กุยบุรีโหไกลมาก
กุยบุรีที่ไหนอ่ะ จังหวัดอะไร
เกือบถึงใต้อ่ะเกือบถึงไป เลยไปอีก
ประจวบเหรออยู่ในประจวบเหรอะคะ
เกินเลยไปอีก
เลยอีกเหรอ
เกือบถึงใต้อ่ะ ถ้าเราใต้จังหวัดแรกจังหวัดอะไร
เพชร เพชรบุรี
ภาคใต้เพชรบุรียังไม่ใต้สิตะวันออกสิ โอ้ยไม่ใช่สิเพชรบุรี
ประจวบเหรอ
เลยไปอีก
เลยประจวบไปสุราษฎร์เหรอ
เออเกือบถึงสุราษฎร์
หรอ
ปลายปลายเลยอ่ะปลายประจวบสุแต่สุดคือหลุดอีกขับต่อนิดนึงคือแบบว่าสุราษฎร์แล้วอ่ะ
อ๋อ อ่า อ่าฮะ
ไปไกลมากคือเมื่อก่อนคิดว่ากุยบุรีพอเขาบอกกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์เราคิดว่ามันแค่ประจวบเนาะแต่พอเอาเข้าจริงมันเกือบติดกับ
อ่า อ่า ฮะ
สุ
อ่า
ราษฎร์เลยไกลมากแต่ถามว่าทะเลสวยสวยแต่ข้อเสียของกุยบุรีคือลมแรง
อ่าสุราษฎร์ ค่ะ อ๋อ
ลมทะเลแรง
อ่า
ก็ เลยอาจจะหนาวนิดนึง
อยู่ทางฝั่งอันดามันหรือว่าอ่าวไทย
ก็ฝั่งเดียวนี่แหละฝั่งประจวบนี่แหละเออของประจวบนี่แหละ
อันดามันใช่ไหมฝั่งนู้น อ๋อเอ้ยถ้าฝั่งประจวบก็จะต้องเป็นฝั่งอ่าวไทย
ทะเลประจวบนี่แหละ เออฝั่งประจวบนี่แหละเออ
ฝั่งอ่าวไทย
นั่นแหละแต่ลมแรงแล้วก็ไกล
อ่า
เอออันนี้ก็แต่โรงแรมดีราคาไม่แพง
อ่าหรอ
โรงแรมสวยโรงแรมหรูแต่ราคาไม่แพงแต่ก็นั่นแหละปัญหาคือว่าเขาลมแรงลมทะเลแรงใช่
อ่า ลมแรง ลมแรงคือเราสามารถเดินได้ไหม
เดินได้ไม่ใช่หาดปกติแต่เรามีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สนุกหรอกว่าลมมันแรงอะ
อ๋อแรงเกิน
แต่แล้วอย่างหนึ่งมันไกลเกิน
อ๋อ
คือแบบว่า
กุยบุรี
ใช่กุยบุรี
กุยบุรีตะกร้าที่12ค่ะ
เออ
เออ
ต่อจากหัวหิน
อะไรอีกอะ
อ่า
เลย
ไปไหนอีก
อ่ะ
อยากไปไหนอีก ส่วนใหญ่ป้าจะเที่ยวภาคแถวๆนี้เราไม่ค่อยได้ไม่เคยไปใต้
กุยบุรี
ใต้เคยไปภูเก็ตครั้งหนึ่งไปทำงานยังไม่เคยเห็นทะเลภูเก็ต
อ๋อ อ๋อ
ไปทำงาน
ทำงานเฉยๆกินแล้วกลับ
อืม ไปในเมือง
อ่า
ไม่เคยไปใต้อยากไปใต้
ผีหลอกมากเลยอะ
ใช่ตอนนี้เราหลอกกันเอง
ผีหลอก
เออเรากันเองละ
แล้วนะ หลอกกันเองแล้ว อ่ะสวัสดีคุณ user ทั้ง 5K ด้วยนะคะ
อ่ะ
วันนี้ไปไหนกันหมดอ่ะ
ใช่เขาก็กินข้าวครอบครัวหมดแล้วบางคนเดินทางต่างจังหวัดแล้วนอกรถน่าจะติด
เงียบเหงาจังเลย ฮะ อ่า
ฝั่งเราไปนู่นอ่ะฝั่งพระรามสองอ่ะ
อ่า
เนี่ยข้ามตรงเนี้ยน่าจะติดแล้วใช่
อ่า แล้วไปแล้วติด อ่ะอ่ะ ท่านผู้ชมที่ขับรถอยู่นะคะพิมพ์มาคุยกับเรานิดนึงนะคะ
อย่ามัวแต่ขับรถ
เดี๋ยวโมจะขับรถ
ใช่อย่าหมดแต่ขับรถพิมพ์คุยนิดนึงนะคะ
จะไปแล้วนะ
หรือ คุณผู้ชมที่ขับเครื่องบินอยู่
ไม่ได้
คุณผู้ชมที่ขับเครื่องบินอยู่พิมพ์หน่อย
แต่เห็นเพื่อนหลายคนนะช่วงเนี้ยเพื่อนที่รู้จักอ่ะไปต่างประเทศบ่อยนะไปต่างประเทศกันเยอะในช่วงเนี้ย
อ่ะ โอ้ใช่
ไปเกาหลีมั่งไปญี่ปุ่นมั่ง
พอเหมือนแบบโลกมันเปิดแล้วเนาะคือประเทศมันเปิดกันหมดแล้วก็อยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นกัน
ใช่ โอ้แต่ตอนนี้สงครามก็ทำให้เวียนหัวนะ ไอ้สงครามเกี่ยวกับโรคภัยก็หายไปแล้วไอ้สงครามเกี่ยวกับมนุษย์
ใช่ มาต่อ
มนุษย์อีกเวียนหั่ว
ใช เรามาช่วยกัน ภาวนาให้โลกเราอยู่กันอย่างสงบสุขนะคะ
เราภาวนาตัวเองก่อนไหมล่ะ
<laughs>
แลนต้าเราไปไหน
ให้เราอยู่กันอย่างสงบสุขค่ะ
แลนต้าไปไหน
ไปไหนหมายถึง
วันนี้ไปไหน
วันนี้ไปไหน
วันนี้อะคะวันนี้เดี๋ยวจะมีไป เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
อ่
อ่ะ
ไปเซ็นทรัลเวิลด์พอเสร็จปุ๊บก็จะเดินสยาม
า
เออ
นิดนึงเดินสยามเสร็จก็จะข้ามมาบุญครอง
เออซันต้ามีธุระภารกิจ
นะคะ
ทำภารกิจให้เสร็จ
เยอะ
ภารกิจวันนี้มี Mission Impossible ค่ะ
เวอร์
เช็คเลย
เช็คใช่วันนี้เป็น list
เพราะว่าเมื่อวานพับเสื่อไปหมดแล้ว
ก่อนแต่ก่อนนั้นเนี่ยเดี๋ยว พับทุกอย่าง
อ่ะ
วันนี้ก็จะเริ่มใหม่วันนี้ไม่ให้เริ่มใหม่วันนี้
ต่อเนื่อง
mission ใหม่วันนี้ mission ใหม่
อ๋อ
นับหนึ่ง
ใช่วันนี้ mission ใหม่
ไหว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 
21 ตุลา
วันอาทิตย์หน้าวันจันทร์เลยใช่ไหมว่าจะมีสินค้าใหม่เข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่จันทร์
อ่ะ
น่าจะเป็นอังคาร
อย่าบอกว่าอาทิตย์หน้าวันศุกร์นะ
maybe
ทำงานเก่งกันเนาะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมมาทำงานเก่ง
ทำงานเก่ง
<laughs> พิมพ์ไม่มาเม้นเนี่ย
ทำงานเก่ง ไป
ตบยุงเงาเงา
คุณลูกค้า
ใครอ่ะไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่
ไหวไหม
ไม่ใช่เพลงไหวไหมหรอ
ไหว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 
วายไหมหรอวายไหม
คุณลูกค้าทำไมเงียบกันจังเลยอ่ะ
อ๋อไหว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 ใช่ไหม
เหงาเหงา
อ่ะเดี๋ยวก่อนนี้เราเอามาโชว์สักรอบหนึ่งอ่ะแบบในคลิปอ่ะแล้วก็ฟึบลงเลย
อย่างรวดเร็ว
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหว
ไหวไหม ไหวไหมป้า
ไม่ไหวไม่มีใครคุยด้วยเลยอ่ะ
เงียบมาก
เหงามากอะวันเนี้ย
เมื่อเช้าเขาขายอะไรกันเล่าสิ
ขายแบบนี้แหละ
โอ๊ยแต่เมื่อเช้าเขาขายกันกระหน่ำเลยนะ
ใช่ขายดี
โอ้ทำไมขายกระหน่ำเลยเมื่อเช้าอ่ะ
ได้ยอด
พี่ว่า
เมื่อเช้า
เท่าไหร่
คนยังไม่ออก 3,000 กว่าบาท
ยอดดีจนงงฮะ
3,000 กว่าคนยังไม่ออกจากบ้านเอาอัปเดตข่าวนิดนึงละกัน
3,000 อ่ะ
ล่าสุดคุณเมย์พิชชี่เขา
ไหนเล่า
โดนคุณไฮโซขอแต่งงานแล้วนะเพชรเม็ดเบลเลอร์
พิชชี่ไหน
เมย์พิชนาธไง
อ๋อหรอ
เพชรเม็ดใหญ่มาก
ใครอะไฮโซนั้นคือใครเขา
ก็แฟนเขาไงคุณไออะไรอะ แฟนเมย์พิชชี่ไงไฮโซบิ๊กไง
เขาคือตระกูลไหนบ้านจากบ้านไหน
เขาเป็นคนนำเข้าส่งออกพวกรถยุรถ ไม่ใช่ยุโรปสิเขาเรียกว่ารถซุปเปอร์คาร์
อ๋อหรอ
อืม
เอาบ้านเขาขาย
ใช่ขายรถซุปเปอร์คาร์
อ๋อ
พอชอะไรอย่างเงี้ยลัมโบกินี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้นำเข้ามาขายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ผู้ชมเหลือเท่าไหร่รู้ปะ
เออ
เขาก็ได้แหวนแบบเบลอเบลอเลย
หรอ
แต่ตามากเข้าเม็ดลูกตาเนี่ยใหญ่อะ
<laughs> เอาเป็นลูกตา
โอ้ใหญ่มาก
เดี๋ยวลองควักไปให้ดู
ไป
เหงาเหงาอะวันเนี้ย เหงามาก อ่ะเราฝากไหม
คุณลูกค้าติดตามได้นะคะ
ฝากใคร
ฝากนิดนึงฝากเป็น
ฝากคุณลูกค้าติดตามได้นะคะ จะมีการไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ มีช่วงเช้านะคะกับ TikTok ไลฟ์ TikTok เนาะ
10 โมงเช้าถึงบ่ายโมง
10 โมงถึงบ่ายโมงนะคะช่วงเช้าแล้วก็มีบ่ายก็คือบ่าย
ค่ะ
2ถึง 5 โมงเย็น
บ่าย 2ถึง5 โมงเย็น
ในทุกๆวันเนาะก็จะเจอกันได้ก็จะมีสินค้าที่จะมาขายกันจะเป็นสินค้าใหม่
ค่ะ วนเวียนกันไป
วนกันมาวนอยู่นั่นแหละวนอยู่นั่นแหละ
อ่ะ ลนคุณลามูและ
เออ
อีดอกพอจะหลักฝูกปุ๊บมาเลย
ต้องลาแล้ว เออ
ค่ะอ่ะบอกกันอีกหนึ่งมี2ช่วงเวลานะคะจันทร์ถึงศุกร์เราจะไลฟ์กันแล้วแต่อารมณ์
จ้า
อ่ะคุณตั้งมาเต้นส่งท้ายนิดนึง
อ่ะไป
หมดแรงเลย
อ่ะ
เตรียมติดเตียงแล้วคุณตั้ง
วันนี้ลาเลยนะคะท่านผู้ชม วันนี้แค่นี้นะคะ
เหงาเหงา
ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไร
ไปเลย
หนีเลย
ปิดเลย
เป็นตรงไหน
มุมบนมุมบน
มานี่เดี๋ยวปิดท้ายมา
เนี่ยจับลูก
น่ากลัวมาก